สวัสดีค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนนะคะที่อยู่ทางบ้าน วันนี้มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทำงานที่คุณครูสั่งแล้วเสร็จแล้วหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะทำต่อหน้าถัดไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเว้นด้านหน้าหลังนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำงานทุกครั้งนะคะ ให้นักเรียนขีดนะคะ ขีดตรงข้างๆ แล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันที่นะคะ คุณครูจะได้ให้คะแนนถูกเนาะค่ะ สมุดของตัวเองอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นแบบฝึกทักษะนะคะ แบบฝึกทักษะจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์ แล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ ตัวอย่างคุณครูจะส่งไปให้ใน สไลด์ถัดไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะส่งวิดีโอนะคะ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะทำใส่สมุดนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำนะคะ นักเรียนต้องเคลียร์งานเก่าให้เรียบร้อยนะคะ แผ่นถัดไปนักเรียนก็เขียนวันที่แล้วก็ เขียนโจทย์เสร็จแล้วก็แสดงวิธีทำตัวนี้นะคะ งานชิ้นใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 ชิ้นแล้วนะ อย่าลืมส่งนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างในหนังสือนะคะ คุณครูส่งให้ดูนะคะ มีอยู่2แผ่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะส่ง รูปภาพ ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอัลบั้มนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมระดับชั้นม.1 เนาะแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอให้ด้วยเนาะ เพื่อเป็นตัวอย่างนักเรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าคงจะมีคนส่งงานคุณครูมากขึ้นนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
มาดูกันหลังจากที่พี่เล่าเรื่องแบคทีเรียในร่างกายเราเนาะที่มันโตแบบเป็นไงสองเท่าสองเท่าไปเรื่อยๆในเวลาอันสั้นถูกปะแล้วช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวมันก็โอ้โหมีลูกเป็นหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเนาะไม่เหมือนเราเนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายของเลขยกกำลังดีกว่า อันนี้เรื่องของเราแหละเมื่อกี้อาจจะยังไม่ค่อยใช่เนาะความหมายของเลขยกกำลังคืออะไร ถ้าเขาบอกว่าให้ a แทนจำนวนใดๆ และ a เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n เขียนแทนด้วยอะไร นี่เคยเห็นไหมแบบนี้ เขาเรียกว่าอ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n สั้นๆเลยก็ได้ a กำลัง n มีความหมายว่า a คูณกันเป็นยังไงกี่ตัว คูณกัน n ตัว คูณกันซ้ำๆนี่แหละ n ตัวโอเคไหม โดยที่ a แทนจำนวนใดๆก็ได้แล้ว n ก็เป็นจำนวนเต็มบวกแบบนี้ โอเคปะ เรามาดูต่อนะสำหรับม.1 เราจะเรียนประมาณนี้เนาะเรามาดูความหมายที่เหลือต่อ a ค่า a ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเลขฐาน โอเคไหม ส่วน n ข้างบนตรงนี้เขาจะเรียกว่า เลขชี้ กำลัง โอเคปะ a กำลัง n คืออะไรอะใหม่ a กำลัง n คือการที่ a มาคูณกันซ้ำๆถึง n ตัวโดยที่เราจะเรียก a ข้างล่างว่าเลขฐานส่วน n ข้างบนเราเรียกว่าเลขชี้กำลังโอเคไหมง่ายๆเนาะ ซึ่งในเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยนอกจากเราจะต้องเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้สมบัติต่างๆของเลขยกกำลังกันอันนี้เราเรียนรู้แล้วง่ายๆถูกปะเป็นแค่เป็นเขาเรียกว่า เป็นนิยามของมันง่ายๆเนาะถ้าสมมุติพี่ยกตัวอย่างแบบนี้2กำลัง3คืออะไร ก็คือ2คูณกันกี่ครั้ง3ครั้งไม่ใช่2คูณ3นะไม่ใช่แบบนี้นะ แบบนี้ไม่ใช่เลยนะโอเคปะ แล้วถ้าพี่ยกเป็น5กำลัง4อ่ะคืออะไรก็คือ5คูณ5คูณ5กี่ครั้ง4ครั้งครบยัง1 2 3 4แบบนี้ โอเคปะ ถ้าแบบนี้ล่ะ 0.3 คูณ 0.3 อันนี้คืออะไร มี2ตัวคูณซ้ำกัน2ตัวก็จับมันยกกำลัง2แบบนี้โอเคไหมเรื่องนี้แค่ให้น้องๆเขียนให้เป็นเข้าใจความหมายของเลขกำลังเท่านั้นเองส่วนข้อที่เหลืออย่างอันนี้ a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n เป็นยังไง a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n ไหมส่วน a กำลัง m ส่วนด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n หรือเปล่าแบบนี้ข้อแบบนี้ ที่เหลือนี่เลยนะให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในครั้งต่อๆไปในคลิปต่อๆไปโอเคปะนี่เป็นทั้งหมดนะที่น้องๆจะต้องรู้โอเคไหม เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้ให้น้องๆดูอีกให้ดู ภาพรวมก่อนว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรามาเจอคลิปหน้ามาฝึกพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับเลขยกกำลังกันก่อนเลยค่ะ
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะ รับชมคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้แล้ว หวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจและสามารถทำใบงานที่คุณครูส่งให้นะคะ และส่งกลับมายังคุณครูผู้สอนนะคะ ทุกคนในห้องเรียนนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะที่ส่งใบงานกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย